คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงหน้าอกเล็กเนี่ยสามารถใส่เสื้อได้หลายแบบ เวลาที่คุณใส่เสื้อสีขาว ให้คุณใส่บราที่มันเป็นสีเนื้อสีที่มันใกล้เคียงกับสีผิวคุณมากที่สุด เพราะว่าถึงแม้คุณจะใส่เสื้อสีขาว ถ้าเกิดคุณใส่บราสีขาว มันก็จะเห็นเหมือนกัน มันทำให้บุคลิกคุณไม่ดีนะคะ ผู้หญิงที่อกเล็กเนี่ยใส่เสื้อลักษณะที่มีผูกๆข้างหน้า มีแหวกแหวกข้างหน้า เพราะเสื้อแบบนี้อันนี้เท่าที่ครูเคสดูนะครูเคสว่าเขาแบบใส่เป็นเหมือนซิลิโคนแปะจุกแล้วก็ผูกเอาเลย ใส่ได้เลยสบายมาก ลุคแบบนี้มันดูสวยมากๆสำหรับคุณจะไปเที่ยวแบบทะเล คุณมีเสื้อเชิ้ตปกติ คุณเอามาปลดกระดุมแล้วผูกเอวก็ยังได้ เสื้อแบบนี้เวลาคุณใส่ขึ้นมา มันทำให้คุณดูแล้วแบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กไซส์มินิที่ดูน่ารัก แล้วก็ดูมี detail บางอย่าง ใส่ใจรายละเอียดในการแต่งตัว คุณเห็นไหมว่าเวลาครูเคสเอาเสื้อผ้ามาให้คุณดูเนี่ยครูเคสจะไม่ได้ดูแค่ส่วนเดียวคือจะให้ดูภาพลักษณ์ทั้งหมดด้วยคือกางเกงด้วย ให้ดูสไตล์ของคนคนนั้นด้วย ให้คุณได้เสพได้มองในสิ่งที่ดีๆเขาเรียกว่าฝึกสายตาของตัวเองมองให้ดีๆขึ้นไป กางเกงเขากางเกงเอวสูงสีขาวขาบาน ผู้หญิงตัวเล็กใส่แล้วน่ารักมากๆ เสื้อข้างบนเป็นผ้าลินินผูกข้างหน้า เสื้อได้หลายแบบเสื้อลักษณะแบบนี้ก็ใส่ได้ คือเสื้อทรงเนี้ยผู้หญิงตัวเล็กหน้าอกเล็กใส่แล้วสวย มันมี detail ตรงเนี้ยมีจีบนิดๆหน่อยๆมันทำให้เพิ่ม volume ตรงหน้าอกคุณเบาๆ ผ้า cotton ผ้าซาติน ผ้าไหมทำเสื้อแบบนี้สวยมากๆ ด้วยความที่คุณตัวเล็กเนาะผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยเขาจะเล็กไปหมด มีไหปลาลงไปล้ามีอะไรพวกเนี้ยแต่พอคุณใส่เสื้ออย่างนี้นะ มันมีปิดตรงเนี้ยนิดนึงตรงไหปลาร้ามันทำให้คุณดูน่ารักน่าทนุถนอมอะแต่บางคนเขาก็ไม่กล้าใส่นะ แต่ครูเคสบอกเลยว่าลองฝึกดูทุกคนไปเที่ยวทะเล ลองออกจาก comfort zone ใส่ชุดอะไรแบบนี้ เสื้อเชิ้ตมีปกแขนกุด เสื้อแบบนี้ใส่แล้วน่ารักครูเคสเชียร์มากๆเลย เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า underrated อะคือเป็นเสื้อที่หลาย ๆ คนมองข้าม แต่รู้ไหมเสื้อแบบนี้พอใส่ขึ้นมาแล้วนะ สวยมากๆ ใส่ได้หลายลุคด้วย ใส่เป็นแบบ business ก็ได้ ใส่เป็น casual ก็ได้ ใส่เป็นชิคก็ได้ ใส่เป็นคลาสสิกก็ได้ คือเป็นเสื้อที่ functional มากๆ ใช้งานได้หลากหลายมากๆ ใส่กับยีนก็สวย ใส่กับขาสั้นก็ดี ใส่กับกระโปรงก็ได้ ใส่กับกางเกง wide leg pants ก็สวย เสื้อเชิ้ตปกแขนกุดสวยมาก สิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ผู้หญิงตัวเล็กห้ามใส่กางเกงเอวต่ำเด็ดขาด อันนี้ในโจทย์ที่คุณอยากจะทำให้ตัวเองนั้นดูบุคลิกภาพดีนะคะ เดี๋ยวคนมาฟังของครูเคสแล้วก็แบบเกรี้ยวกราดอีกว่าทำไมใส่เอวต่ำไม่ได้ อันนี้ในโจทย์ที่ในเพจครูเคสเน้นเรื่องของการแต่งตัวให้คุณดู silhouette หรือเงาสวยงามแล้วก็บุคลิกภาพดีกางเกงเอวต่ำจะทำให้คุณดูขาสั้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเลือกกางเกงให้เอวสูง เห็นรูปซ้ายกับรูปขวาจะเห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วก็วิธีการ tuck in ของเสื้อ เอาชายเสื้อเก็บเข้าไปให้เรียบร้อย เน้นให้เห็นขอบเอวหุ่นของคุณก็จะดูดีมากๆ เห็นไหมคุณดูเปรียบเทียบรูปซ้ายรูปขวา แล้วด้วยกางเกงยีน skinny ขาเดฟอะไรพวกนี้นะ มันยิ่งจะทำให้คุณนั้นดูผอมดู ลีบไปหมดใส่กางเกงขากระบอกนิดนึงหรือกางเกงยีนทรงมาจะช่วยให้บุคลิกของคุณนั้นดูน่าสนใจมากขึ้นอ่ะดูภาพกางเกงยีนเอวต่ำอีกรูปหนึ่งเห็นไหมว่าส่งผลกับหุ่นของคุณเห็นความแตกต่างกันไหมว่าเอวต่ำกับเอวสูงนั้นมันทำให้บุคลิกภาพของคุณมันเปลี่ยนแปลงกางเกงสำคัญมากๆกางเกงยีนกางเกงผ้ากางเกงอะไรก็แล้วแต่เอาเอวสูงเข้าไว้กางเกงขาเดฟอ่ะหรือขารัดขา skinny อ่ะมันทำให้บุคลิกของคุณเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ครูเคทไม่พูดแล้วกันว่าอันไหนดีกว่ากันให้คุณเลือกเอาแล้วกันส่วนกางเกงที่ขามันกระบอกหน่อยกางเกงเอวสูงมันจะทำให้หุ่นของคุณนั้นมันดูมี character มีบุคลิกภาพที่เหลืออยู่ที่การเลือกของคุณแล้วนะว่าคุณชอบแบบไหนกางเกงที่ตัวใหญ่ๆจริงแล้วรูปแรกเนี่ยถามว่ามีผู้หญิงหลายคนชอบใส่สไตล์นี้ไหมมีไม่ผิดอะไรเลยแต่ในโจทย์ที่ว่าสมมติคุณต้องไปสมัครงานหรือคุณอยากจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยรูปที่สองเกงทรงแบบนี้จะตอบโจทย์มากกว่าผู้หญิงตัวเล็กหลายๆคนติดเรื่องอะไรรู้ไหมไม่กล้าใส่กางเกงขาบานเพราะคิดว่ากางเกงขาบานใส่แล้วจะทำให้ตัวเตี้ยมากขึ้นอันนี้ที่รู้เพราะว่าเวลาไปสอนในคอร์ส private coaching ครูเคทพาช้อปปิ้งเนี่ยนักเรียนครูเคทหลายๆคนจะตัวเล็กแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยใส่กางเกงขาบานแล้วไม่ได้เดี๋ยวขาสั้นเดี๋ยวยิ่งตัวสั้นจริงๆไม่ใช่กางเกงขาบานผู้หญิงตัวเล็กใส่แล้วก็ยิ่งสวยเอวสูงแล้วก็มันจะช่วยทำให้ขาของคุณดูยาวขึ้นเพียงแต่คุณต้องเลือก cutting เนื้อผ้าให้เป็น